เทปนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ Router จากทาง ASUS กัน ดูจากข้างหน้านะครับ อาจจะรู้สึกประหลาดประหลาดนิดนึงนะครับ Router อะไรเล็กอย่างนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า Router ตัวนี้นะครับก็เป็น Travel Router นั่นเองนะครับก็เป็น Router สำหรับพกพาไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็พก Router ตัวนี้ไปใช้งานในการกระจาย Wi-Fi ได้นะครับ สามารถเสียบผ่านมือถือ Android หรือ iOS ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาเน็ตบนมือถือของเรามาแชร์เข้า Hotspot ก็คือ Router ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้มาชื่อรุ่นว่า RT-AX57 นะครับ ก็ speed ของเขาก็จะเป็น AX 3000 นะฮะ ก็ประสิทธิภาพการใช้งานจะเป็นยังไงไปดูกันเลย อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ตัวแรกเลยก็จะเป็นตัว Router นั่นเองนะครับ ก็ขนาดประมาณฝ่ามือผมเลยนะครับ แล้วก็อันถัดไปก็จะเป็นซองใส่นะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นซองอะไรนะเดี๋ยวแกะดูก่อนแล้วกัน นี่นะครับกางออกมาเราก็สามารถใส่ Router เข้าไปได้นะครับปึ๊บใส่เข้าไปนะครับสำหรับการพกพาขาตั้งนะครับ ก็เอาไว้เสียบใช้งานอย่างนี้นะฮะนี่ แล้วก็สายแลนที่ให้มา 1 เส้นนะครับ หนังสือคู่มือต่างๆนะครับที่ให้มาแล้วก็อะแดปเตอร์ตัวนี้ที่ให้มาเนี่ยก็จะมีหัวแปลงนะครับทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับตามมาตรฐานจากทาง ASUS เลยนะครับ output ของเขาจะเป็น 9 โวลต์ 2 แอมป์ตัวเครื่องนะครับก็อันนี้ผมเสียบ stand ไว้อยู่นะครับมันก็จะตั้งประมาณนี้เลย ด้านหน้าก็จะเห็นโลโก้จากทาง ASUS นะครับทางด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟแสดงสถานะของตัวเครื่อง ด้านหลังตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นช่องแรกเนี่ยก็จะเป็น USB 3.2 Gen 1 นะครับแล้วก็ตามด้วย Reset Switch แล้วก็ DC in ตัวนี้เป็น Type C นะครับแล้วก็ขา WAN แล้วก็ขา LAN นะครับตัวนี้สามารถเลือกเป็น Dual WAN ได้นะครับก็คือเราสามารถใช้ USB ตัวนี้นะครับต่อไปหามือถือของเรานะครับสำหรับใช้อินเทอร์เน็ตใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือมา แล้วก็ใช้ตัวนี้กระจายอินเทอร์เน็ตออกไปนะครับหรือว่าจะใช้ขา WAN ที่เป็น RJ45 ตัวนี้ก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราไปท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ตามโรงแรมอย่างนี้อาจจะมีสายแลนให้เราใช้นะครับ เราก็เอาสายแลนเข้าจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วเราก็แชร์ Wi-Fi ในห้องได้เลย ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเห็นว่ามีรูระบายอากาศทั่วเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว wall mount อยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะสองรูด้วยกันก็สามารถเอาไป wall mount ได้ label ที่อยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเขียน username password ของเขาไว้ในการเข้านะฮะ นิดนึงนะครับตรงนี้ที่ผมเห็นนะครับรูตรงนี้เนี่ยผมว่าเราสามารถไป แปลงเป็นใส่อะไร แล้วก็ห้อยคล้องตรงเตงอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณจะเอาไปใช้งานเลยนะครับ ด้านบนนะครับตรงนี้นิดนึงตัวนี้จะมีสวิตช์อยู่นะครับสำหรับเอาไว้เราไป trig สัญญาณให้เอาไปเช่นเปิด VPN อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ เช่นเราต่อเน็ตอยู่แล้วเราต้องการจะเปลี่ยนไปใช้ในรูปแบบ VPN นะครับเราก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ทันที การใช้งานแบบจริงๆนะครับ สิ่งที่คุณต้องพกไปก็คือเจ้าตัว Router ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้จะเอาไปก็ได้หรือไม่เอาไปก็ได้นะครับ ถ้าคุณมีอะแดปเตอร์ที่เป็น PD อยู่แล้วนะครับ คุณก็สามารถใช้ PD นะครับ เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นไฟขาเข้านะครับ แล้วก็ในการทดสอบครั้งนี้นะครับ ผมก็จะทดสอบทั้งตัวที่เป็น USB นะครับที่แชร์จากมือถือมา แล้วก็จะเป็นตัวที่ต่อสาย WAN เข้ามาเป็นสายแลนตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะทดสอบ speed ให้ดูทั้ง 2 แบบนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะทดสอบก็คือจะเป็นในตัวของการใช้มือถือในการแชร์เน็ตเข้าไปนะครับ ก็คือใช้ USB Type A ตัวนี้นะครับที่เสียบเข้าเครื่องเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับก็ เข้ามือถือของเรานะครับ แล้วเราก็จะแชร์เน็ตผ่านมือถือของเรานะครับ เข้ามาที่ Router ตัวนี้ให้กระจาย Wi-Fi แล้วก็มาทดสอบ speed กันดู การตั้งค่าการใช้งานนะครับ คุณสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบนมือถือหรือสมาร์ทโฟนของคุณได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมถนัดแบบใช้ web interface มากกว่านะครับ ก็จะเข้ามาพบกับหน้าจอลักษณะแบบนี้นะครับ เราเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเราก็สามารถ create network ได้เลยนะครับทำตามขั้นตอนต่อไป พอ next เข้ามานะครับเขาก็จะให้เลือกนะครับว่าเราจะต้องการใช้แบบ hotspot แบบไหนนะครับ การกระจายเน็ตแบบไหนนะครับ เราก็เลือกแบบที่เราต้องการได้เลย กด next มานะครับ ก็จะพบกับหน้าจอการตั้งค่านะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกหมดนะครับ ถ้าคุณใช้ iPhone คุณต้องตั้งค่ายังไง ถ้าใช้ Android คุณต้องตั้งค่ายังไงนะครับ ก็ทำตามแล้วก็เสียบสาย USB เข้าใช้งานได้ทันทีเลยนะฮะ เข้ามาหน้าแรกของตัว Router นะครับ ก็จะเห็นเป็นหน้าของ Network Map นะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่า Primary WAN นะครับ เราไม่ได้ต่อนะครับ ตัว Secondary WAN นะครับ ตัวนี้ใช้งานอยู่นะครับ ผมเปิดเป็น USB ก็คือแชร์ผ่านมือถือนั่นเองนะครับแต่มือถือก็ตามรุ่นนี้เลยนะครับ ถัดไปนะครับในส่วนของ Status ของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็น CPU แบบ Dual Core นะครับ มี 2 core ด้วยกัน แล้วก็ตัว RAM ที่ให้มานะครับ มีขนาด 512 มีเหลือพื้นที่ใช้งาน 246 นะครับนี่การเชื่อมต่อก็ผ่าน USB modem ตัวนี้นะครับรองรับการใช้งานแบบ AI Mesh ของทาง ASUS ทุกตัวนะครับ ก็สามารถมาทำ AI Mesh ได้นะครับ ในกรณีที่คุณเอามากลับบ้านแล้ว คุณก็มาต่อ AI Mesh กับ Router ที่บ้านได้ ระบบ Guest Network นะครับ ก็จะมี Portal ของเขานะครับ ก็มีทาง Guest Network นะครับ แล้วก็จะมี Kids ก็จะมีแบ่งย่อยออกมาเป็นหลายหัวข้อด้วยกัน หรือจะเป็น IoT VPN นะครับ คุณสามารถตั้งช่วงเวลาการใช้งานนะครับ IoT ก็มีมาให้ใช้นะครับ VPN Network ตัวนี้ก็มี Custom Network นะครับ ตัวนี้คุณสามารถตั้ง SSID แล้วก็สามารถเลือกWi-Fi Schedule นะครับ Bandwidth Limit นะครับ แล้วก็ให้ Access เฉพาะใน Intranet ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ลองทำกันดูนะครับสำหรับคนที่เอาไปใช้แบบ Portal นะครับ AI Protection นะครับ ก็มีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นจากทาง Trend Micro Parental Control นะครับ QoS USB Application นะครับ ตัวนี้ก็มี USB ข้างหลังนะครับ สามารถใช้ AI Disk นะครับ หรือว่าจะเป็น Server อะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่คุณ AI Cloud นะครับ สามารถ Connect ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานของ Router จากทาง ASUS อยู่แล้ว หัวข้อ Wireless นะครับ ตัวนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับ 2.4 แล้วก็ 5 GHz นะครับ เปิดหรือปิด Smart Connect ก็ได้ ในหัวข้อ WAN นะครับ ตรงนี้ในหัวข้อ Dual WAN นะครับที่ผมพูดไปในทีแรกนะครับ เราสามารถทำ Dual WAN ได้นะครับ ก็เลือกได้ว่าพอร์ตไหนจะเป็น primary นะครับ แล้วก็การทำงานนะครับจะเป็น failover หรือว่าจะเป็น load balance ก็ได้ครับ Amazon Alexa ก็มีมาให้ใช้งาน VPN นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานของ Router ASUS อยู่แล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ VPN Fusion แล้วก็ Instant Guard นะครับ มีหมด Firewall นะครับ ตัวเล็กๆ อย่างนี้ก็ยังมี Firewall ให้ใช้นะครับ ก็เราสามารถมาเปิดปิด Firewall ก็ได้นะครับ ทีนี้มาในส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ คือ Operation Mode นะครับ ตัวนี้ก็จะมี Wireless Router Mode Access Point Mode Repeater Mode Media Bridge นะครับ AI Mesh Node Public Wi-Fi Mode WISP นั่นเองนะครับ ก็มีมาให้ใช้งานตัวนี้เฟิร์มแวร์ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ผลทดสอบ speed นะครับ ตรงนี้ผมใช้ซิมของ AIS นะครับ ก็คือตรงนี้เซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ก็จะเป็น T-Broadband เว็บไซต์ที่ใช้ในการทดสอบก็จะเป็นตัว Speed Test นะครับ ก็จะเห็น speed ค่าดาวน์โหลดอยู่ที่ 36 นะครับ อัปโหลดอยู่ที่ 78 อันนี้นะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่า มันไม่ได้ speed ได้แค่ขนาดนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะในโซนที่ดีกว่านี้เนี่ยในโซนในกรุงเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยจะได้ speed ดีกว่านี้แน่ๆนะครับ ก็ตามแพ็กเกจที่คุณเลือกใช้ของตัวซิมของคุณเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมอยู่ค่อนข้างที่จะออกต่างจังหวัดนิดนึงนะครับ อาจจะได้ speed อยู่ที่ประมาณนี้อาจจะดูน้อยนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วมันได้เยอะกว่านี้แน่ๆครับ ผลทดสอบ speed นะครับของสายแลนนะครับหรือว่าเข้าพอร์ต WAN นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ทำ speed ได้อยู่ที่ดาวน์โหลด 947 นะครับ อัปโหลดอยู่ที่ 716 นะครับ ก็ตรงนี้ผม test ในระยะห่างจากตัว Router เนี่ยกับคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-5 เมตรนะครับ ก็ได้ speed ประมาณนี้สำหรับ Router ตัวนี้นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็น Travel Router นะครับ ก็เป็น Router สำหรับการท่องเที่ยวนะครับ ก็ตัวนี้มันสำคัญไหมสำหรับการใช้งานในชีวิตของคุณนะครับ ก็อาจจะบอกว่ามันไม่จำเป็นสำหรับคนธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่สำหรับคนที่มีการส่งข้อมูลที่ต้องการมีการเข้ารหัสหรือว่าความปลอดภัยสูงนะครับ ก็ถือว่าเป็น Router อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นของคู่กายเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าการส่งข้อมูลในแต่ละทีเนี่ยถ้าคุณต้องการจะส่งข้อมูลโดยทั่วๆไปนะครับหรือใช้ Public Wi-Fi หรืออะไรอย่างนี้นะครับ มันอาจจะค่อนข้างสุ่มเสี่ยงจนเกินไปนะครับ แต่ว่า Router ตัวนี้นะครับเข้ามาทำหน้าที่แทนคือการเข้ารหัส VPN นั่นเองนะครับ เราสามารถใช้งานได้อย่างค่อนข้างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการใช้ Public Wi-Fi ตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ไปต่อนะครับ แล้วก็ทีนี้ device ที่เรามาเชื่อมต่อนะครับ มันก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้นนะฮะก็ตัวนี้ถามว่าการพกพามันสะดวกไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสะดวกนะครับ เพราะว่าตัวเขามีแค่นี้เองนะครับ เราจะใส่เป้หรือใส่อะไรไปก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว อะแดปเตอร์เนี่ยถามว่ามันจำเป็นไหมผมก็มองว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็มี USB Type C ที่เป็น PD อยู่แล้วนะครับ คุณก็ใช้ PD เสียบเข้า Type C ได้เลยนะครับ เป็นแหล่งจ่ายไฟเข้านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องพกไปก็คือ USB Type A เข้ากับ สมาร์ทโฟนของคุณนะครับ สมาร์ทโฟนของคุณจะเป็น iOS หรือ Android ก็ได้นะครับ ก็เลือกสายของคุณมาแล้วก็เสียบเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ก็แชร์อินเทอร์เน็ตได้แล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ถ้าคุณมองว่าเอาไปเที่ยวอย่างเดียวแล้วมันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ ผมมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ นอกจากที่คุณจะเอาไปเที่ยวเสร็จแล้ว คุณกลับมาบ้านนะครับ ตัวนี้ยังมีประโยชน์นะครับ ตัว Travel Router นี้ยังมีประโยชน์อยู่นะครับ ถ้าคุณใช้ Router จากทาง ASUS อยู่แล้วนะครับ คุณสามารถเอา Router ตัวนี้เนี่ยทำเป็น AI Mesh Wi-Fi ในบ้านคุณได้อีกนะครับ ก็คือเพิ่มระยะการส่งสัญญาณ Wi-Fi ในบ้านคุณได้อีกนะครับ ก็คือตัวนี้มันก็ถามว่ามันค่อนข้างคุ้มค่านะ จะเอาไปเที่ยวก็ได้ เอากลับมาบ้านมากระจายสัญญาณอีกก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณจะเอาไปใช้งานเลย ราคานะครับของเขาอยู่ที่ 4,300 บาทนะครับ ก็ถ้าเทียบกับว่า AX 3000 นะครับ แล้วก็ได้ speed ขนาดนี้ เอาไปท่องเที่ยวได้ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็เอามาใช้งานในบ้านต่อได้ต่อ Wi-Fi เพิ่มเป็น AI Mesh ได้อีกนะครับ ผมก็มองว่าราคานี้อาจจะคุ้มค่าสำหรับคุณก็ได้